นี่ดึงสบงแล้วคุณโยมบอกขอหน่อย
ขึ้นขึ้นขึ้นปุ๊บ
ขึ้นนั่งนั่งดีๆขึ้นมานั่ง โอ้ยดีจังเว้ยเอ้ยอย่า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 ไม่ยิ้มลูกไม่ยิ้ม
ขอดิ
วันนี้มีรังผึ้งมาฝาก จับจับจับเลยนะ
เดินตามไปอะ
กี่คนละ
ผมลึกแล้วเพราะทำดูของพระอาจารย์มาแล้ว
เอาละอ๋อคลิปนี่
หายไปแล้วครบชั่วโมงพอดีเข้ามาเปลี่ยนกัน
เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะยามบ่ายๆโยมนะ หลวงตาเชิดตื่นนอนเฮ้ย
นอนมาสิ
ผมกำลังนอนเลยนะมายืมมาขอตังค์โอ้โห
ใช่อ่ะ
ผมละเหนื่อยจังเลย ร้อยคนจัง
เออ
ไอ้โทรก็โทรไอ้มาถึงวัดก็มา <laughs> ผมละเหนื่อยเลย
เราเป็นแบงค์พิมพ์แบงค์ได้เลย
วันนี้ก็ จอส่งพลังคุณโยม นะ จอส่งพลัง
แล้วพึ่ง
มองมอง
นะมองละนะเอ๊ะหลวงตาเก็บไปไหนวะ
ใจคอจะยึดหมดเลยนะ
เดี๋ยวหมดแล้ว
ถ้าลองยึดได้หมดแล้วโอ้โหยิ้มหวาน
เรียบร้อย
จ๋อ
มันหอมเลย
นะวันนี้กินรังผึ้งนะคุณโยมนะ
ต้องย่างซะหน่อยเนาะ
อืม
ย่างมันจริงนะ
รังผึ้งแซ่บๆนะมองมอง <laughs> มองที่หลวงตาถือไว้เอ้ยมองไว้
มองไป
นั่งก็จะตกเลย
โอ้ยนั่งกับวินวินเนาะ
มองตาไม่กระพริบเลย
จะตกไหมนี่ตกตุ๊บไหมนี่ ฮะ
จะมีเข้าไปถ่ายไก่จับจับเลย
ยังมีการยิ้มให้อีกนะ
กูฝนตกมันแล้วเหรอ
<laughs>
เนี่ยกูฝนตกยังคมเลยเนี่ยกูบอก
ผมเห็นยิ้มอย่างนี้ให้แล้วโอ้โหผมไม่ค่อยไว้ใจเลยสำหรับผมเนี่ย
โดดเลยเร็ว
<laughs> ต้องหาทางกระโดดหนี <laughs> แซบหลายแซบหลายคุณโยมนะ นี่ ได้ รังผึ้งนะจากอ่างทองคุณโยมใครอยู่อ่างทองเนาะเอามาถวายวันนั้นคุณโยม นะ <laughs> อันนี้แซ่บๆคุณโยม
อ้าว
เป็นไงหันตูดให้เลย
ตกซะเนาะ
เออ
วินวินเลยเอา
หงายท้องลงไป
เป็นไง อร่อยไหมจ๋อ
ลวงมาตัวลงตาแน่นอน
<laughs> ยิ้มสวยหลายรอบแล้วโยมนะยิ้มสวยหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่อยากด้วย
ยังไม่สนใจอันนี้ยังไม่หมดไม่เอาอ่ะ
ยิงแล้ว
<laughs> จ๋อจ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
แซ่บๆคุณโยม
ความน่ารักของตาครับ
หยิบต่อเอากินต่อเอา นะ เอ้ย อะไรจะมาแซ่บขนาดนี้เนาะ
ถ้าหมดจากมือเมื่อไหร่ละเถอะระวังไว้
<laughs> ดูฉีกกินนะโยมโอ้โหน่าอร่อยมากเลย
แต่จะอิ่มแล้วล่ะ จะกินตัวน้ำหนัก
เอ้ย จ๋อท่านพระครูจ๋อหมูจ๋ออยากได้จักรยานบ้างวะ <laughs> ใจเย็นๆโยม <laughs> นะก็อนุโมทนาจักรยานจาก
จะลิง
ไม่กินเราจะเอาให้ปลากินเลยนะ
โยมแม่สุภาพร บุญสอนแล้วก็คุณโยมออนอุมานะ
ลิงอะไรลิงอะไรลิงอินเดียหรือลิงที่ไหนที่ขี่จักรยานเนาะ
โมทนาสาธุด้วย
ไม่
ที่
กินปลา
เป็นเจ้าภาพซื้อจักรยานนะให้ลูกศิษย์อาตมาภาพคุณโยม นะ แซ่บๆคุณโยมโอ้ FC จากฟินแลนด์เอา
โอ้
เอาไปดูปลา
จอเสียดาย
มัน
โอ้โห
ดูปลา
จอบอกเสียดาย
อ๋อไปดูปลาอ๋อเอาก้มดูปลา
ดูปลา
อ๋อ
นี่ปลามากินคุณโยม
นี่ก็หลงมันนั่นเนี่ย
นี่
นี่มันก็จริงๆมันรู้เรื่องหมด
นั่นเลย จ๋อจ๋อมันน่ารักเลยตอนอย่างเงี้ยเนี่ย ยังไงลูกอิ่มไหมยัง เอ้ยดูฟันดูดูฟันดู เออ <laughs> ที่นอนโตไม่ทันจ๋อแล้วโยมเอ้ยนะ ที่นอนโตไม่ทันจ๋อ นะจ๋อไข่เด้งคุณโยม <laughs> จากไข่ย้อยเป็นไข่เด้งแล้วคุณโยมนะ
โชว์ไข่
โชว์ไข่ <laughs> นอนสบายสบายคุณโยมดูดิโอ้ย นะ ขี้อ้อนเก่งคุณโยมนะขี้อ้อนเก่งดูหน้าดูว้า จ๋อจ๋อ จ๋อจ๋อ จ๋อถ้าเคยให้ทานเอาไว้เนี่ยจ๋อก็จะเกิดมาเป็นคนรวยเป็นหนุ่มหล่อเลยนะเนี่ยเฮ้ยเป็นหนุ่มหล่อเลยเนี่ย <laughs> เกิดมาสาวๆกรี๊ด แขนด้านขวาของจ๋อน่าจะเคยเป็นแผลมาก่อนคุณโยมจึงทำให้ไม่ขนไม่ขึ้นคุณโยม นะขนไม่ขึ้นนะ ญาติโยม272 273ท่านสาธุคุณโยม อันนี้จ๋อก็นอนสบายอาตมาภาพชอบที่สุดคือเวลาจ๋อนอนหงายคุณโยมมันน่ารักนั่นเองเพราะว่านอนคว่ำนี่มันจะเห็นแต่พุงคุณโยมเอ้ยมันกลมดิกน่ะ <laughs> โอ้ย จับกระทางขา นี่ เอาคันตรงนี้คันตรงนี้เอ้ยไว้เก่าตรงนี้ให้โอ้โห นะโยมคนหนึ่งนี้ทองอยู่นะสาธุนะ ส่งดาวให้จ๋อ10 ดวง นะนอนสบายสบายโยมเขาน่ารักนะคุณโยมนะเขารู้ภาษานะโยมนะแต่เพียงแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเอง นะอย่างนั้นก็ วันนี้ก็มีญาติโยมมาจากทางสายไหมคุณโยมเขตสายไหมมาอาตมาภาพไม่ได้อยู่ที่จะไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปนะเสียดายโยมนะเวลาโยมมาเนี่ยอยากที่จะ ได้เขาได้มาจับไหม
จับ
อ๋อ
ป้ามันจับเอากอนอน
เนอะ อ๋อ
แล้วก็ทำแบบนี้เนี่ย
เนอะโอ
ให้เกาให้นอน้โกงโค้ง
ยดูหมุนมัวหมุนตัวเลยหมุนตัวโค้งตูดมาหาเลย
โกงโค้งให้เลย
โอ้ย ตาหวีให้สบายเลยใช่คุณโยมนะโอ้ย นะ ก็จ๋อก็แบ่งน้ำหนักให้หลวงตาหน่อยแล้วลูกเอ้ย <laughs> จ๋อจะแข่งอ้วนกับเจ้าวาดไปถึงไหนลูก <laughs> นะ ดูหางนะคุณโยมโอ้โห ท่อนอย่างใหญ่เลยนะนี่หางจ๋อคุณโยม นะหางจ๋อ บักเอฟเลยนะ หมูจ๋อสระหมูสระบุรีหมูเด้งอันนี้หมูจ๋อ ไม่รู้เป็นลิงหรือหมูจริงแหละโอ้โหอ้วนขนาด เขาก็จะนอนคว่ำสักพักนึงนะเขาก็จะนอนหงายให้เรานะเขาจะ ประมาณนี้คุณโยมเนี่ยสบายใจแล้วนะเขาจะนอนประมาณนี้แหละถ้าสบายใจ กินทุเรียนยังเลยยังไม่มีทุเรียนเลยทุเรียนหมดแล้ว นะทุเรียนหมดแล้ว รอญาติโยมส่งทุเรียนมาให้จ๋อ <laughs> ต้องลุกขึ้นอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างเงี้ยมันต้องมัดได้มุมคุณลุก
อยู่มุมเดียวมุมเดินเนนน่ะเนนไลท์อ่ะมุมเดียวเลย
<laughs> มาจากนี้ ตรงนี้
ไม่หามุมให้จอเลย
<laughs> นะ นอนสบายสบายคุณโยม นะ อย่าไปนั่นมากมันชัดๆเนี่ย อย่างนี้ป่ะ เห็นตัวน้อยเกินไปมันดูไม่ชัดเพราะเขาจะดูแค่จอเขาไม่ได้ดูทิวทัศน์อะไร
อาจจะดูที่หน้าจออย่างเดียว
นอนสบายคุณโยม